อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink ค่ะ บลิ้งค์โคนันนะคะ ยังตามสืบเรื่องราวของลิซ่าค่ะ จากรูปถ่ายค่ะ ยันรองเท้าที่เธอใส่กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนนะคะผลการสำรวจค่ะของ Gallup Poll ค่ะของเกาหลีปีนี้นะคะ Blackpink ค่ะยังคงติดโผค่ะ เป็นศิลปินที่ส่องแสงเปล่งประกายนะคะ ติด top three อีกต่างหากค่ะ ล่าสุดค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าค่ะได้โพสต์ภาพภาพนี้นะคะ ลงใน ไอ จี ของเธอให้บลิงได้ดูไปค่ะ ซึ่งรูปนี้นะคะ คุณแม่แมวค่ะ ก็แอบคล้ายคุณลูกแมวอยู่เหมือนกันนะคะ มาในมุมเสยเหมือนกันค่ะ และก็เอาอยู่ด้วยนะคะ แต่บลิงค่ะโคนันนั้นทำงานหนักมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าตามสืบค่ะ ยันภาพถ่ายด้านหลังนะคะ ที่เป็น background ของภาพภาพนี้อีกต่างหากค่ะ แล้วก็พบว่านะคะภาพนี้ค่ะเป็นผลงานนะคะของคุณฮงฮิวค่ะ ก็เป็นผลงานการถ่ายภาพดอกไม้นะคะด้วยกล้องโพลารอยด์ขนาดใหญ่ค่ะ สนนราคานะคะอยู่ที่ประมาณนะ หกพัน กว่าบาทไทยได้ค่ะ โดยภาพภาพนี้ค่ะมีชื่อว่าบ่ายโมงครึ่งนะคะ เป็นผลงานค่ะที่แสดงนะคะช่วงเวลาค่ะที่น่าตื่นเต้นเล็กๆนะคะ เมื่อแสงแดดค่ะในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เริ่มส่องแสงนะคะ ดอกไม้ค่ะก็จะเบ่งบานนะคะบนแจกันใบเล็กอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ร้านร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Chapter One Hannam นะคะ เป็นร้านที่ขายของตกแต่งบ้านค่ะ ที่มีสไตล์แห่งหนึ่งในเกาหลีกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนภาพหิมะนะคะที่น้องลิซ่าค่ะโพสต์ลงไปก่อนหน้านี้นะคะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะบลิงโคนันค่ะก็ไปตามสืบนะคะ ยันลายของรองเท้าและรุ่นนี้อีกต่างหากค่ะแม่เก่งกันมากจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชม งานนี้ค่ะคิดว่านะคะทั้งภาพแล้วก็รองเท้าค่ะบลิงก็คงจะตามรอยนะคะไปช็อปกันจนหมดนะไม่เหลืออีกเช่นเคยนั่นแหละค่ะส่วนผลการสำรวจนะคะของ Gallup Korea นะคะปีนี้ค่ะ ศิลปินที่ส่องแสงเปล่งประกายที่สุดแห่งปีนะคะ จากการสำรวจความคิดเห็นของคนเกาหลีค่ะ ถึงศิลปินดารานะคะที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ รวมไปถึงนะคะงานเพลงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปีนี้ คนเกาหลีค่ะเขายังคงเทใจนะคะ ให้กับบอยแบนด์แล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปนะคะ อย่าง บี ที เอส และก็ Blackpink อีกเช่นเคยค่ะ โดยนะคะจะมี ไอ ยู นะคะคั่นกลางอยู่นิดนึงค่ะ แน่นอนค่ะว่าใครก็เอาพี่ลีนะคะไม่ลงจากชาร์ตอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมเขานิดนึงนะ ไอ ยู นี่เขามี nickname เนาะว่าเอ่อพี่ลี่นะคะ หรือว่าลิลลี่นะคะ ก็มาจากดอกไม้ที่เธอชอบนั่นเองค่ะ ซึ่งก็นะก็น่ารักนะคะ ตามชื่อของเธอค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาให้ดูแล้วกันค่ะ ก็ผลนะคะจากการสำรวจนะคะความชื่นชอบของคนเกาหลีค่ะ Blackpink ก็ติด top three นะคะอยู่ในอันดับที่สามนั่นเองค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า